ตัวใหม่เหมาะกับทุกสภาพผิวเพราะว่า
ใช่
ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าธัญญาอุ๊ยทำไมหนูท้องก็ใช้ไม่ได้เพราะก็อยากดูแลขณะท้องอ่ะเอ๊ะทำไมแบบทำไมฉันอยากให้ลูกเพราะลูกเริ่มโตเป็นสาวแล้วอยากให้ลูกได้ใช้อุ๊ยผิวแพ้ง่ายข้อกฎเกณฑ์เยอะเลยเราปรับสูตรมาให้ใหม่
เพราะคนท้องปัญหาเยอะไง
ใช
แล้วตัว่ใหม่เพิ่มปริมาณใช้ได้ทุกสภาพผิวคนท้องใช้ได้เด็กใช้ได้
ใช่
คุณขา329 บาทแถมไปอีก2ตัวนะคะคือตัวดั้งเดิม original และ
ดูลูก
และตัวลายอ่ะ
ตัวแตกท้องลายโอ้โหคุ้มมากๆ
คนทักมาสนใจครีมเยอะมาก
มีอยู่จริง
ตอนนี้ลูกค้าทักมาสนใจครีมเยอะมาก
คนทักมาในแอปฟ้าเยอะมาก โอ้โหแบบปังไม่ไหวทุกคนค่ะปังไม่ไหว
แชทแตกแล้วเนาะกับราคาเนี้ย
ทุกคนหนูจะบอกว่าถ้าเข้าไปในแอปฟ้าก็ได้ราคานี้เนาะแม่เนาะ329แต่ถ้ากดตะกร้าบางคนได้ในราคา
ได้ส่วนลด แมน
209 บาทได้ส่วนลดเป็นร้อย
ได้ส่วนลดจาก TikTok
TikTok ลดให้ด้วย
โอ้เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ในนี้กดตะกร้าเลยค่ะ
คุ้มกว่าคุ้ม
คุ้มกว่า
คุ้มไม่ไหว
กว่า ใน TikTok คุ้มกว่า
ยอมมากตอนนี้คือคนตกใจกันมากค่ะว่า ทำไมราคานี้จริงๆหรอเพราะว่าปกติเคยซื้อ1กระปุก299
อ๋อ
ใช่
ทำไมวันนี้3กระปุกได้
โอ้โ
329
329โอ้ยโหดเนาะ
หเราได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ไปถึง2ตัวแอนนา
ไม่
คือบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ
เอาไงดีอะแม่เอางี้ละกันขอตะกร้าลงได้ไหมคะ ใครยังไม่ได้กดตะกร้านะให้เวลาอีก1 นาทีนะตะกร้าลงนะคะ
โอ้ตายแล้วน้องบอก
1 นาทีเท่านั้น1นาทีเท่านั้น
อ่ะ1 นาทีสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ
อ่ะเราออนแฟนหน่อยดูออนแฟนหน่อยแฟน
เออ
จะได้หอมไหมเนี่ยแม่วันเนี้ย
นี่ใครอยากลองต้องลองนะครับต้องลองนะครับ
จะได้หอมไหมเนี่ย
อ๋อ
ใช้พี่แอนนาใช้จริงนะครับเนี่ยรีวิวจริงเลย
เป็นจังไหนละข่าวบอข่าวบอ
ต้องลอง ขาวเบื้องหนึ่งขาวเบื้องหนึ่งเบื้องที่โบไส้นี่ดำ
เออ
แม่น
พัฒนาหา
ได้199ถูกมาก
อุ้ยได้ 199 เลยหวะ
สนุกมาก
บอกได้ว่าถ้าอยากให้อาโลหอมแก้มธัญญากดอีกเลย10ตะกร้า
เอา10ตะกร้า
เอ
ใครดูอยู่แนะนำนะกดตะกร้าสั่งซื้อก่อนนะคะแนะนำว่ากดตะกร้า
อได้หอมแน่นอน
กดตะกร้าสั่งซื้อก่อนนะครับ
สั่งซื้อรักษาสิทธิ์ก่อนตอนนี้รัวมากเลยอะ
อ่ะ 1 นาทีสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ1นาทีสุดท้ายนะคะ
รักษาสิทธิ์
ตอนนี้แชทแตกแล้วนะคะ
บอกเลยว่า
ตอนนี้ตอบไม่ทันนะว่าแอดมินงง
มันคุ้มมากทุกคนค่ะแพ็กเกจใหม่ได้ใหญ่กว่าเดิมและที่สำคัญผิวแพ้ง่ายใช้ได้
อ่า อ่า
ทั้งคนท้องนะคะหรือว่าเด็ก8 ปีขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว
เออ
สภาพผิวที่แพ้ง่ายคือใช้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็แถมตัวเดิมไปด้วยบางคนยังชอบตัวเดิมยังติดตัวเดิมอยู่ใช่ยังแถมตัวนี้
ตัวแรงๆ
คืออะไร
ไปได้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นครีมทาแตกลายนะคะที่สำหรับใครที่แบบว่ามีผิวแตกลายท้องแตกลายนะคะตัวนี้ก็เอาไปติดบ้านไว้นะคะวันนี้1กระปุกแพ็กเกจใหม่เพิ่มปริมาณ40 กรัม
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ใช่329 บาทแต่เราแถม2ตัวนี้ไปเลยนะคะวันนี้ 3 กระปุกคุณได้ไปในราคา329
แถมไปพร้อม
บาทใครที่ได้ส่วนลด TikTok ได้ถูกลงไปอีกคุ้มแบบโคตรคุ้มไม่ไหวแล้วนะคะกดตะกร้าสั่งได้เลยค่ะ
ใช้ได้หลายเดือน ใช้ได้หลายเดือน ซื้อซ่องโปรจบเลยนี่ใช้ได้หลายเดือน
ใน ใครดูอยู่เนาะในแอป กดปิดให้พี่หน่อยกดปิดให้พี่หน่อย
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
แชทแตกไม่ไหวแล้วอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
แชท ไม่ทันอุ๊ย
ตอบไม่ทันแล้วตอนนี้ตอบไม่ทันแล้ว
สีฟ้าลูกสีฟ้า ตอบไม่ทันแล้วตอบไม่ทันแล้ว
ในบ้านพี่มาร์คตอบ
มา
จริงจริงเหรอ
ไม่ทันรัวมาก
ใน
ตอบไม่ทันแล้วเหรอแม่
มันเต็มแล้วลูกตอนนี้ลืมสั่งแอดมินแอดมินงง
<laughs> แอดมิ
ใช่ตอบไม่ทัน
ลืมสั่งแอดมินไว้ก่อน
นงง
แล้ว
แอดมินงงไปหมดละ
ไม่ตอนนี้เอาง่ายตอนนี้
แต่ใน TikTok ตอนนี้
ยังสามารถ
ก็คือ
กดตะกร้าได้อยู่เนาะ
final แล้วนะ
อ่า
ยังสามารถ กดตะกร้าได้อยู่นะคะตอนนี้
TikTok final แล้วนะมาหมวยมาหมวยมา ทำเอง ตอนนี้ใน TikTok final ตะกร้าสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ตะกร้าที่
ครับ
5 แล้ว
TikTok ปิดกั้นหรือเปล่ามันนี้
ถ้าใครยังไม่ได้กดตะกร้านะบอกก่อนนะว่าตะกร้าขอเนี้ยเราลงก่อนเพราะว่าสงสารน้องทายาลงไม่ต้องขายแล้วลูกอ้อนอย่างเดียวพอจบหนูอ้อนกันซีพี่อยากเห็น
<laughs>
สิได้หอมบ่นอมือนี้สิ
อ้อนแฟนหน่อย
โอ๊
ได้หอมแก้มบ่นอมือนี้
ย ว่าเป็นฉันจะโขดเลยเนี่ย
อ่ะฉันยอมออกจากหน้า
แล้วเข้ามาช่วง
เออไอ้นามานั่งทำไมอ่ะ
จอ
แล้วช่วงหลัง
ฉันออกจากหน้าจอ
เอ อ
ช่วงนาทีทองให้เขาบอกรักกัน
ใช่
ช่วงหลังเป็นเสื้อหงเสื้อคู่
ใครอยาก
ให้เขาบอกรักกันบอกรักกัน
นะ
เอ
บอกรักกัน
อ
มาบอกห้ากันบอกห้ากัน
หืม
โอ้
บอกรักกัน
เพื่อนกับเพื่อนบอกก่อน เขาหักเพื่อนเด้อ
เออ
คันบอกคำบอกเป็นภาษาลาวกับว่าคอยหักเจ้า
เออ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขินน่ะ
ในห้องเพลงเขาบอกห้องเพลงเขาไม่ให้ FC
เดี๋ยวนะยาเขินจริง
เสียงเล็กเสียงน้
ฟังเนี่ย
โอ
อย้
เขาอยากร้องเพลงคู่กับเพื่อน
ลองไม่เป็น
เป็นเอาเพลง เนี่ยอ่ะที่มือมีดอกไม้เหรอ
ไม่เป็น
เป็นนิดนึง
ได้ไหมเขา
ใช่
ลอง
ปกติร้อง
ต้องร้องเพลง
ไม่ได้
เพลงให้กันฟังไหม
ให้ฟังกันก่อน
อ่า
อโรธัญญาร้องเพลงอันให้ฟังบอกแบบย้ำนอนนะจ๊ะ
เคย
มีเพลงแบบร้องกล่อมหมอ
คือ
ร้องไหม
หนูจะชอบร้องเพลงหนึ่งแล้วแบบพี่พี่ FC จะชอบมาก
นี่นิรันดร
เพลงอะไรเพลงอะไร
อืมเพลงนี้รันดอน
ร้องอีกลูกร้องอีกแม่ชอบแม่ก็ชอบเหมือนกันไม่ใช่
ได้ค่ะ
เออนี่ก็ชอบอยากฟังอยาก
นิรันดร
เสียงสด
ฟังเลยอ่ะ
ความหมายดีด้วยนะเพลงเนี้
เสียงสด
ใช่
ย
มา
มอบให้ใครมอบให้ใคร
อ่ะกดตะกร้าก่อนเร็วเดี๋ยวร้องเพลงหลอกเลย
แม่มาแพงแม่มาแพงเพลงนี้
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ เคยผิดหวังจากคำว่าฮัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อ มันก็ท้อแต่หูสึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี
เพราะมันเขินตล้อดเวลาเลยอ่ะ
พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี
ขนลุก
พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเพราะมากเสียงใสมาก
ขนลุกอ่ะ
เออเออเออ
โอ้ย
บ่ได้หอมเลยกินหนึ่ง
ยังว่าได้หอม
ยังว่าได้หอม
เดี๋ยว
อ๋อมุมนี้มัน
หัน
ตะกร้า
หอม
หน้า
ยังว่ากด
ไงมุมกล้อง
โอ
ตะกร้า
มุมกล้องมุมกล้อง
มุมกล้อง
กอง
มุมกล้อง
มุมกล้องมุมกล้อง
มุมนี้มันหอมเลย
เอ อ
มุมกล้องเลย
ใช
มุมกล้อง
่ต้องใช้มุมกล้องไหมหรือหอมจริงได้เลย
หืม
ต้องใช้มุมกล้องไหม
ใจบอก
ไม่ใช่
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้ใช้
้
ไม่ใช
ไม่ใช้ไม่
ไม่ใช
้
ใช่
อ่ะไม่ใช้ทำยังไงอ่ะ
่
หอมจริงเลย
เออ
เดี๋ยวซิทำไงเดี๋ยวซิเดี๋ยวซิเดี๋ยวซิอ่ะปิดตาก็ได้อ่ะปิดตาปิดตา
เอาพี่ตาไป
หนูปิดตาเหรอ
ปิด ไม่ฉันปิดตา
โอเค
แม่ปิดตาอ่ะเลยปิดตาละ
<laughs> แม่
โอ้ยยังเขินแทนยายธัญญาเนาะ
แม่ ขนคิงลูกขนคิงลูก
ขนลุกขนลุก
ขนลุกขนคิงลูก้
โอ ย
ลูกยาก
ขอเพลงอะไร
น่ารักมากเลยอ่ะ
ขอท่อนสุดท้าย
อ่ะมิโปะอย่างแน่ธัญญามิโปะอย่างแน
อ่ะทุกคน่ขาย่ำโปรโมชั่นสุดท้ายท้ายสุดเด้อ
เจ้า
สุดท้ายท้ายสุดทุกคนมือนี้นะคะพี่แอนนาเปิดแพ็กเกจใหม่ของครีมทารักแร้บางคนเนี่ยสิเห็นตัวนี้ที่เป็นตัวดังใน TikTok อยู่แล้วนะคะ ที่สิเห็นดูค่ะนุกก็เห็นดูตัวนี้นะคะซึ่งเป็นตัวที่30
อืม
กรัมทารักแร้ทาซอกคอ ทาดากนะคะทุกคนทาง่ามขา
อืมขาทองลาย
ท้องร้ายเราอย่างทาได้เบิดเลยแต่ว่า
ทองลายทาคอทาอย่างก็ได้
สิมีปัญหาก็คือว่าคนแพ้งานอยู่สิใส่บ่ได้
กับคนทองใส่บอได
แม่คนท้องใส่บ่ได้กับปุกนี้เด้แต่
อืม
อืม
พอแพ็กเกจใหม่มาทุกคนค่ะปรับสูตรใหม่ก็คือ ให้ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งคนที่แพ้ง่ายนะคะ
ใช
ค่นท้องและเด็กอายุตั้งแต่ 8 ขวบขึ้นไป
8ปีขึ้นไป
ที่สำคัญกระปุกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วย 40 กรัม
กระปุกใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจาก 30 กรัมเป็น
เทียบกันเลยเนี่ย
40 กรัมนะคะ แล้วก็ วันนี้ให้โปรโมชั่นเลยนะคะ กระปุกนี้ที่เป็นแพ็กเกจใหม่ในราคา 329 บาท แต่เราแถมค่ะทุกคน แถมก็คือแถมตัวนี้คือทาท้องลาย ทาผิวแตกลายนะคะ แถมไปเลย
อืม
1 และแถมแพ็กเกจเก่าและตัวเก่าสูตรเก่าที่ทุกคนชอบกันมากๆตัวนี้ แถมไปเลยนะคะเป็นซื้อ 1 แถม
ตาม แถมอีกสอง
2 ใช่ในราคา 329 บาทส่งฟรีจ้า
329 บา ท
29 329
329 นะ ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะคะ
คุ้มมากซื้อ
กด
อ่ะ
หนึ่ง
ตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
โลออนหน่อยลูกอ่ะโลออนหน่อยออนหน่อยออนอีกนิดลูกออนอีกนิดออนธัญญาหน่อยลูก
อ้าว
ตอนนี้คือคนแคปตอนนี้คือคนแคป
ย่าต้องหอมคืนด้วยค่ะ
เออเห็นบอกอาจจะบอก
ย่าต้องหอมคืน
ฮะ
ยาต้องหอม
ค่ะ
เห็นไหมมีแต่คนเม้นบอกว่าธัญญาไม่เห็นหอมคืนเลย
ขึ้นด้วยเขาบอก อืม
ต้องหอมเอาคืนแล้วนะ
ถ้าจะให้ธัญญา
ย่าหอมคืนย่าหอมคืนย่าหอมคืนย่าหอม
หอมคืน
เออ
หอมใส หอมใส
ตรงไหนก็ได้
คัดฟิลมากมาก
ไม่ถ้ากดตะกร้า10กระปุกอ่ะจะได้แค่นี้แหละหอมระยะ1ฝ่ามือ
ใช่ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อ
ถ้า50ตะกร้า
ไม่ได้ต่อ
จมูกถึงจะชนแก้มนะ
เอาเหรอ โอเค
50ตะกร้าจมูกถึงจะชนแก้มแต่ตอนนี้น่าจะเลยแหละ ตอนนี้ตะกร้าน่าจะเลยแล้ว
แต่ก้าตอนนี้คือฉ่ำรัวมาก
เออน่ารักเนาะคุณเป็นคู่ที่น่ารักเนาะ
เกินแล้วตะกี้น่าจะเกินแล้วอ่ะโอ
เอ้อ
คนไม่ยอมไงไม่ยกไม่ยอมไงแบบจะให้อารมณ์
ฉันเห็น
ตอนเผลอ
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ329กลับมาที่โปรโมชั่นก่อน
ทำไมแม่หน้าแดงล่ะ
329
แม่หน้าแดง
หนึ่งแถมสอง
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ
จริงๆ
ไม่
329
แม่หน้าแดงอ่ะ
แทนนาง แดง
329 นะคะทุกคน
โอ้
329 ได้ทั้งหมด 3 กระปุกนะคะได้ทั้งหมด 3 กระปุกเด้อทุกคนขอบคุณ1 ล้านหัวใจค่
ขอบคุณ
อุ้
ะ
ครับ 1 ล้าน
ย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะ
หัวใจ
1 ล้านหัวใจเป็นที่เรียบร้อย
คะที่
โอ้โห
ตะกร้าง่ามขายอย่างเดียวหรอคะอ๋อวันนี้ไม่มีสบู่มีคนถามหาสบู่ด้วย วันนี้มีแค่ตะกร้าง่ามขานะคะทุกคน
ห้ามผ่า
แต่ว่าใช้ดีมากนะทุกคนใช้ดีมากอ่ะทุกคนค่ะใครที่เคยใช้แล้วนะคะใครที่เคยใช้แล้วใครที่เคยสั่งไปแล้วขอคอมเมนต์ confirm หน่อยค่ะว่าใช้ดีจริง ใครที่เคยแบบว่าลองใช้แล้วมันรู้สึกว่าขาวขึ้น บอกเพื่อนๆหน่อยว่าสงกรานต์นี้
แนนรีวิวแน่
ใครที่อยากใส่สายเดี่ยวนะคะใครที่อยากใส่สายเดี่ยวใครที่อยากใส่ขาสั้นกางเกงขาสั้นเนี่ยทุกคนบางคนนะใต้ตูดดำง่ามขาดำไม่กล้าใส่ขาสั้นไม่กล้าใส่สายเดี่ยว
ใช่
เอาตัวนี้ไปทาเลยนะคะก่อนสงกรานต์ทันแน่นอนเด้อทุกคนให้เวลา10
อ่า
วันก่อนสงกรานต์ทันแน่นอนบางคน7 วันดีขึ้นแล้วนะคะ
อุ้ยบางคน 3-5 วันก็ดีขึ้น
ใช
นี่
แล้ว
่
เขาบอกไซส์ดีจริง
มีคนบอกว่าขอดูเรทแสนชิ้น
เฮ้ย
ตกใจเลย
<laughs>
ไม่มีนะคะ
ไม่มีของแม่ไม่มีของให้
แม่ แค่เอาแก้มชนแก้มตอนนี้แม่ยกแบบว่าโอ๊ยตายแล้ววูบตายเรียบ
ขอดูเรทแสนชิ้น
ตอนนี้แม่ยกแบบหยิกหมอนแบบว่าโอ้โห
ใช้จริงขาวขึ้นเยอะเขาบอก
เห็นไหมทุกคนคะใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะสั่งดีไหมทุกคนอ่านคอมเมนต์เลยค่ะ
เนี่ยคนมารีวิวเยอะนะ
อ่า
ใช้ยังไม่หมดกระปุกแรกเลยข่าวขึ้นเรียบเนียน
อ่านคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
อ่า
จริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
อ่านคอมเมนต์ได้เลยจ้ะ
เพิ่งสั่งเซต 299มาใช้ดีกลิ่นหอมละมุน
กลิ่นหอมละมุนมาก
เออ
มากใช้ดีจริง3วันข่าวขึ้นเลยขอบคุณ
อ่
โอ้
ค่ะ
า
เห็นไหม
นี่คือการ
คนเขา
นี่คือรีวิวนะทุก
การันตี
รีวิว
คน
นี่คือการการันตีว่าดีจริงเพราะเนี่ยคือไม่ใช่หน้าม้านี่คือ
ถูกต้อง อ่าลูกค้า
ลูกค้าที่ซื้อไปใช้แล้ว
ค่ะ
ถูกต้อง
ขาวขึ้นจริงแล้วดีขึ้นจริง
มีอยู่จริงจ้ะ
มีคนบอกว่าอยากได้มากเลยค่ะแต่กดตะกร้าไม่ได้แล้วมันเต็ม
อุ๊ย
ถ้าตะกร้าไหนเต็มให้เปลี่ยนตะกร้านะคะ
เออ
ใช้ดีมากขาวใน3 วัน
ไม่แพ้ค่ะเนื้อครีมนุ่มมากใช้ดีมากค่ะขาวภายใน3 วัน
โอ
FC
้
อ๋อใช้ดีมากขาวขึ้นค่ะเห็นไหมรีวิวคือจึ้งมาก
และโม
ใช้ดีจริงเนี่ยเข้ามา
อ่ะ
อ๋อ
รีวิวให้
ใช
เนี่ย่
อ่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้
ขอบคุณลูกขอบคุณขอบคุณหน่อย
ขอหัวใจก่อนขอบ
ขอบคุณนะครับ
คุณหน่อยตอนนี้แม่1 ล้าน1 ล้านใจเลยอ่ะ
หัวใจนะ
ทุกคนขาขอบคุณมากๆเลย
สรุปพอเดินฉันเดินออกมายอดขึ้นก็ขายขึ้นรัวมากงงมากเลย
ทุก คนรักธัญญาทุกคนรักอาโลอ่ะ
โอ้แล้วนางน่ารักทั้งคู่เลยอะเธอ
ใช่
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่มาดูในวันนี้นะคะขอบคุณทุกหัวใจเลยขอบคุณทุกของขวัญนะคะแล้วก็
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกตะกร้าเลยนะคะวันนี้พี่ๆก็ช่วย support เหมือนเดิมเลยนะคะขอบคุณมากๆ
น่ารัก
ขอบคุณนะ
เลยค่ะ
คู่นี้น่ารักเขาช่วยกัน
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูน้องสองคนด้วยนะ
แบบมุ้งมิง
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุก
คะน่ารักมาก
ขอบคุณมากเลย
คนนะใครที่
เลยอ่ะ
ค่ะ
กดตะกร้าแล้วใครที่ยังกำลังยืนยันค่ะสั่งซื้อเดี๋ยวยืนยันด้วยนะ
อ่า
ไฮอาโลว่าภาษาลาวขอบคุณภาษาลาว
เออ
ขอบใจเด้อ
เนี่ยเลย
แค่นี้บอกแค่นี้บอก
ที่มาอุดหนุนและก็ติดตาม
อ่า
อืม
ที่มาซื้อซอยในมื้อนี้ขอบใจเด้อขอบใจหลายๆ
อ่า
วันนี้ให้พิเศษแบบให้แม่ๆไปฝันดีจุ๊บ
โอ้ยน่าร
ปิดเลย
เออ
ัก น่ารัก
จุ๊บปิดเลย
ไม่เป็นนะ